เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบผมนายพัฒน์นะ วันนี้อยู่ในเกม Gran Saga Idle นะครับ ก็เกมนี้มัน collabo กับ FRIEREN นะครับผมดูนี่ สไลด์เพื่อ unlock ปึ้งไปปลุกคุณยายออกมาจากกล่องนะครับ โอเค ก็มันเป็นเกม idle ประมาณนี้ครับ ปรับมุมมองได้สามมุมเนาะ ผมชอบดูใกล้ๆมากกว่า เห็นแอนิเมชันนะครับ ก็มี quest มีอะไรอย่างนี้แหละ แต่ตอนนี้ที่ผมสนใจก็คือนี่ครับมัน collabo กับ FRIEREN อ่าอยู่ตรงไหนวะ <laughs> กาชานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงทำ quest ก่อน ก็ quest ก็จะส่วนใหญ่ก็จะซ้ำๆเดิมๆนะครับเนี่ยครับ summon hero นี่เป็น summon ปกตินะครับผม normal summon แล้วก็มีนี่ครับ FRIEREN มีสตาร์คแล้วก็มีเฟรุนนะครับ ผมจะเริ่มจาก FRIEREN ก่อนแล้วกัน นี่ครับ มี skill normal attack นะครับ มีโซโซเด็กแล้วก็มี นั่นแหละ <laughs> ผมรู้จักชื่อนะ โอ้อันนี้คือตัวละครที่อยู่ข้างในตู้นะครับ มีแต่เท่ๆทั้งนั้นเลย ก็เดี๋ยวเรามา summon กันเลยดีกว่านะครับ ดูเพจที่ผมมี <laughs> มันแจกเยอะมาก อันนี้ผมคือผมไม่ได้เติมนะ แล้วก็เล่นไปแค่ไม่นานอะประมาณสองชั่วโมงมานี้ครับ เพชรเก้าหมื่นก็มาครับ summon ทีละสามร้อยเลย โอเค ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ แต่ว่าไอตัวละครสีม่วงครับ ตัวละครที่มีแอนิเมชันพวกนี้เยอะมากเลย ไม่ผมขอเฟรุนอะเอ้ยขอขอ FRIEREN อะไม่มีครับ FRIEREN ไม่ออกนะ ออกตัวละคร rank แดงมา โอเค hero summon level สามนะครับ เดี๋ยวรับของรางวัลก่อน ได้ตั๋ว summon มาร้อยหนึ่งครับ โอ้ summon สามร้อยมัน มันทีละสามหมื่นนี่หว่า โอ้โห เยอะนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมมา normal summon สักทีนึงแล้วกันนะครับ สักสามสิบ rank แดงออกอีกแล้ว โอเค rank แดงครับ ไปก็ FRIEREN ครับ แต่ผมจะ summon ทีละสามพัน ค่อยๆ summon ครับ ไม่ออก โอเค FRIEREN นี่มันเป็น rank อะไรวะ rare summon FRIEREN เป็น rank แดงหรือเปล่าครับ อืมอืมอืมแล้วผมได้ตัวไหนมาวะโหมีอีกหลายตัวนะที่ผมยังไม่ได้นะ แต่ตัวละครเกมนี้สวยจริงครับ โอ้ สุ่มตู้สตาร์ค สุ่มตู้เฟรุน แต่ว่าสุ่มตู้สตาร์กมันมันมีโอกาสได้ทุกตัวดีกว่า ตอนแรกนึกว่าจะมาแค่สามตัวนะ ผมสุ่มตู้สตาร์กดีกว่าครับถ้างั้น ไม่ออกอีกอ้าวกดอีกครับ เอ้ยแรงแดงออก แต่เป็นตัวที่มีแล้วอะดิ สุ่มอีก โอเค ตัวที่ยังไม่มี มาครับสุ่มที่สามหมื่นเลย สักตัวเหอะ โอเคครับ ไม่เอา โอ้โห พี่มันออกยากจังวะ มันมีแต่ตัวละครอะไรไม่รู้ออกวะ ไม่เอาผมอยากได้ FRIEREN ไม่ออกแน่เลยครับสามหกไอ้เก้าหมื่นเพชรที่ผมเตรียมมา ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตัวละครเกมนี้มันแอนิเมชันมันสวยนะ โอ้ my god โอเค มันมี dungeon ด้วยนะครับผม dungeon FRIEREN โอเคด่านร้อยสี่สิบขึ้นมาเต็มครับเดี๋ยวผมขอรับเพชรพวกนี้ก่อน ผมมีเพชรให้รับนะครับ นี่ครับได้ตัวละครมาก็มาเก็บเพชรเนาะ เก้าหมื่นเพชร ไม่ออกเลยครับพี่ ตัวละครครบ รับไปเลยห้าร้อยเพชร โอเค นี่เป็นความสัมพันธ์ครับผมมารับได้เพิ่ม เพิ่มมาพลังโจมตีรวมของของเรานะครับ ก็รับอันนี้ด้วย ปึ้ม challenge ด่านห้าสิบเอ็ดครับ FRIEREN ครับซื้อซื้อแล้วคุณจะได้เพชร แต่เพชรในเกมนี้ก็มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะเท่าที่ผมเล่นมา ดิมิกเบรกแอร์โอเค ตัวไหนรับเพชรได้บ้าง ขอรับเพชรหน่อยครับ ปลดล็อกเมื่อถึงหนึ่งดาว จะได้รับเพชรนะครับ โอเค มีอ่าอายุความสูงความสามารถอะไรอย่างนี้บอกนะมีเผ่าบอกด้วย ปึ๊บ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  แต่ตัวละครในเกมนี้เขาทำมาสวยนะ ผมชอบตรงนี้แหละ โอเคหมดแล้ว ผมหาเพชรได้เท่านี้ครับ ช่วยด้วยครับ อ๋อนี่ไง ตอนนี้จะมีสองหมื่นปะ หมื่นเจ็ดโอ้โห หมื่นเจ็ดก็หมื่นเจ็ดครับมา มาครับ summon เดี๋ยวมา summon ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง summon ครับ โอเค ผมก็จะเปิดตู้สตาร์กนะ เพราะว่ามันมีโอกาสได้ได้ทุกตัวนะครับ มา หมื่นเจ็ดนะครับ เปิดได้อีกห้าครั้ง ผมคิดว่า rank ของอันนี้น่าจะเป็นสีแดงนะ เราดูก่อน ออกแต่แบบสีม่วงรัวๆเลยครับ ไม่แน่ถ้าเราสุ่มแบบว่าไอ้นั่นนะ สุ่มแบบสามหมื่นเพชรอะอ๋อน่าจะเอาสีแดงนะครับเอ้ยนี่ไงสีแดงมาแล้ว ไม่ใช่ ใครวะเนี่ย เดี๋ยวครับสุ่มได้อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย ไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวเก็บเพชรไว้สุ่มรอบหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกยี่สิบสามวันเนาะ โอเคครับสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูความเกลือของผมครับ เก้าหมื่นเพชรนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับ สวัสดีครับ